สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมมีข่าวดีนะครับสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมนะครับ ประกันสังคมนะครับพร้อมที่จะจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือนะครับ ให้กับผู้ประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ เป็นเงินช่วยเหลือจากโคโรนานะครับ ไวรัสโควิด -19 นะครับ โดยนะครับประกันสังคมมีนะครับกำหนดจ่ายให้วันที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับ หลังจากที่ประกันสังคมนะครับ เลื่อนจ่ายเงินประกันสังคมนะครับ เหตุผลในการเลื่อนจ่ายก็คือว่ารอการจัดสรรงบจากรัฐบาลนะครับ พูดง่ายๆคืองบยังไม่มาก็เลยต้องเลื่อนจ่าย ช่วยเหลือเยียวยาออกไปนะครับ ซึ่งจะเป็นการจ่ายเงิน 15,000 บาทนะครับผม ซึ่งสามารถที่จะจ่าย ให้วันที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับผม สำหรับใครนะครับที่ ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยานี้นะครับ ก็ไปตรวจสอบดูนะครับ เพราะซึ่ง Facebook ของคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับ ก็โพสต์ Facebook เกี่ยวกับการจ่ายเงินสมทบนะครับ ให้กับ ผู้ที่อยู่ในขอบเขตที่ได้รับความช่วยเหลือจากไวรัสโควิด -19 จากประกันสังคมนะครับ จะได้รับเงิน 31 สิงหาคมนี้นะครับผม เงินประกันสังคมนะครับ ที่จะโอนให้ 15,000 บาท งวดแรกก็คือให้สิ้นเดือนนี้นะครับ คือเป็นคนที่อยู่ในประกันสังคมนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ลาออกจากงาน ก่อน 6 เดือนนะครับ เป็นบุคคลที่นะครับได้หยุดงานหรือ เจอสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะครับทำให้ ต้องออกจากงานนะครับ ก็จะสามารถได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยานี้นะครับผม โดยผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ ก็สามารถไปเช็คเงินที่ ธนาคารที่ยื่นให้กับประกันสังคมได้เลยนะครับ ว่าเงินเข้าหรือยัง 31 สิงหาคมนี้นะครับ ไปเช็คเงินได้เลยครับ ประกันสังคมจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาแล้วแน่นอนครับผม นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ